สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ นี้อยู่ตรงที่หออุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง นะครับที่เชียงราย ตรงนี้น่าสนใจครับมีเสาใจบ้านชาวลั๊วะนะครับ Lawa spirit post นะฮะ นี่ครับเป็นเสาสาม แล้วก็มีการแกะสลัก นึกถึง พวก ลักษณะวัฒนธรรมชนเผ่านะครับจะมีหลายอย่างที่มาพ้องกัน อย่างของ ในอเมริกาก็จะมีพวกโทเทมนะครับเสาโทเทม เป็นพวกแกะสลักเป็นรูปต่างๆเป็นรูปสัตว์มั่งรูปอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับยอด ส่องดูยากหน่อยครับเพราะว่าย้อนแสง เดี๋ยวผมลองมาด้านนี้ดู โอ้โหยิกย้อนอยู่ครับพระอาทิตย์ใกล้เที่ยงแล้ว แต่คือด้านบนก็เป็นแกะสลักนะครับ แล้วก็เป็นเสา คล้ายๆเป็นใจบ้านก็คือเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่อยู่อาศัยนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ก็คงสูญสลายหายไปหมดแล้วนะฮะ นี่ก็มีการมาเก็บรักษาไว้ที่นี่ ก็ถ่ายเก็บไว้ให้ลูกหลานดูครับ เสาใจบ้านชาวลั๊วะ